กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์ชีวิตดราม่าสร้างแรงบันดาลใจอย่างเรื่อง The Color Purple จะเป็นอย่างไรเมื่อสาวตกอับโชคร้ายที่สุด ต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมายในชีวิต อย่างที่มนุษย์คนหนึ่งก็เกินจะรับไหว แต่ด้วยความเชื่อมั่นและความหวังบางอย่าง ก็ทำให้เธอได้เข้มแข็งฮึดสู้ จนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เกินจะคาดเดา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลย
セロビ。
เปิดเรื่องมาที่จอร์เจียในปี 1909 จะทำให้เราได้เห็นเซลลี่กับเนตตี้สองสาวพี่น้องที่สนิทกันมาก โดยที่ระหว่างนั้นเซลลี่ก็กำลังท้องแก่ใกล้คลอดด้วยวัยแรกสาว กับใครบางคนที่ก็ยังไม่ถูกเปิดเผยไปอีกด้วย ซึ่งหลังจากที่แม่ได้เสียไปด้วยโรคประจำตัว สองสาวก็จำเป็นที่จะต้องอาศัยอยู่กับอัลฟองโซพ่อผู้เคร่งขรึมโมโหร้าย ภายในร้านขายเนื้อและของชำที่ใหญ่ที่สุดในเมือง และเซลลี่ก็มักจะเป็นที่ระบายอยู่เสมอ จากการที่เธอไม่สู้คน แถมยังมีรูปร่างหน้าตาที่ด้อยกว่าน้องทำให้หญิงสาวมักสงบเสงี่ยมเจียมตัว ยอมรับชะตากรรมของตัวเองมาโดยตลอด ขณะที่เนตตี้ก็เหมือนเป็นแสงสว่างสดใสให้กับพี่อยู่เสมอ เธอมีความฉลาดหลักแหลมแก่นกล้าวอยู่ในตัว และฝันที่จะเป็นคุณครูให้ได้ในสักวันหนึ่ง อย่างที่พ่อก็คาดหวังให้เป็นเช่นนั้นด้วยเหมือนกัน เรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าเซลลี่มักมีความทรงจำเกี่ยวกับแม่ที่เป็นคนอ่อนโยน เข้มแข็ง และมีความรักที่เอ่อล้น แถมแม่ก็ยังเป็นครูคนแรกที่คอยสอนให้เซลลี่รู้จักการเย็บปักถักร้อย และก็ดูเหมือนว่าสิ่งนี้จะเป็นทางถนัดของเธอไปอีกด้วยในดึกของคืนหนึ่ง ระหว่างที่สองพี่น้องกำลังนั่งเล่นพูดคุยหยอกล้อกันอยู่บนห้องนอน จู่ๆเซลลี่ก็เจ็บท้องคลอดขึ้นมา จนเนตตี้ต้องเร่งแจ้งพยาบาลผดุงครรภ์ให้มาช่วยทำคลอดที่บ้าน และเพียงไม่นานเด็กชายตัวน้อยก็ได้ลืมตาออกมาดูโลก อย่างที่เซลลี่ก็ตั้งใจที่จะเรียกเขาว่าอดัมตามหลักศาสนาในคัมภีร์ไบเบิล ซึ่งหญิงสาวก็คาดหวังที่จะเป็นแม่ที่ดีให้กับลูก เหมือนอย่างที่เธอได้รับมันมาจากแม่ของตัวเอง แต่แล้วพ่อก็ดันพรากอดัมไปจากเธอ ด้วยเหตุผลว่าเซลลี่ยังไม่มีวุฒิภาวะพอที่จะดูแลใครได้ จากการที่เขายังต้องเลี้ยงพวกเธออยู่ทำให้สุดท้ายพ่อก็เลือกที่จะขายลูกของเธอให้กับคนที่พร้อมจะเลี้ยง และแม้มันจะเจ็บปวดทรมานมากแค่ไหน เซลลี่ก็ได้แต่ก้มหน้ายอมรับชะตากรรมนี้ไปแต่โดยดี ระหว่างนั้นเนตตี้ก็ถูกอัลเบิร์ตชายเลี้ยงม้าเจ้าของไร่ตามจีบอยู่ไม่เลิกแต่ด้วยความแก่นเซียวช่างพูดของเธอ ก็ทำให้เนตตี้หนีเอาตัวรอดมาได้อยู่ทุกครั้งที่ร้านขายของชำขณะที่เด็กน้อยคนหนึ่งกำลังทำของเล่นหล่นลงจากรถเข็น เซลลี่ก็ไม่รีรอที่จะก้มเก็บมันให้ และมันก็ทำให้เธอได้บังเอิญเห็นผ้าปากลายฝีมือ ที่ติดอยู่ที่ผ้าห่มเด็กคนนั้น โดยอักษรที่เขียนว่าโอลิเวีย ซึ่งมันก็เป็นลายที่เซลลี่ปักขึ้นมาเองเมื่อหลายปีก่อนทำให้เธอได้รู้ขึ้นมาทันทีว่าเด็กสาวคนนี้คือลูกคนแรกของเธอ แต่เมื่อจะพยายามเข้าไปดูใกล้ๆด้วยความคิดถึง เสียงของพ่อก็ได้ไล่ตะเพิดให้เซลลี่ได้ไปทำงานต่อ จนเธอต้องหยุดชะงักทุกอย่างและหนีจากออกมา ก่อนจะได้เฝ้ามองดูลูกสาวคนแรกผ่านกระจกร้าน และได้เห็นว่าโอลิเวียมีครอบครัวใหม่ที่ดูมีอันจะกินด้วยความโล่งใจ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ได้รู้ว่าแท้จริงแล้วเซลลี่มีลูกสองคน นั่นก็คือโอลิเวียกับอดัม เด็กน้อยผู้บริสุทธิ์ที่ก็มาจากพ่อของเธอเอง ซึ่งก็แปลได้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเซลลี่ถูกอัลฟองโซทำสิ่งที่เลวร้ายเกินกว่ามนุษย์มาโดยตลอดไม่นานอัลเบิร์ตชายชาวไร่ที่ถูกอกถูกใจเนตตี้ก็ได้รวบรวมความกล้าเข้ามาขอลูกสาวกับอัลฟองโซ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ให้เนตตี้แต่เลือกที่จะยกเซลลี่ให้กับชายชาวไร่ไปด้วยคำย้ำคิดขอให้เขาคอยกดขี่เธอเอาไว้และถึงแม้อัลเบิร์ตจะไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่แต่เขาก็ได้พาเซลลี่กลับบ้านก่อนที่จะเริ่มออกคำสั่งใช้เธอเพื่อให้หญิงสาวได้ดูแลเขากับลูกๆและบ้านอันแสนทรุดโทรมที่ก็นับได้ว่าเป็นงานหนักอยู่ไม่น้อยแต่แล้วเพียงไม่นานเนตตี้ก็หนีออกจากบ้านตามออกมาด้วยจากการที่เธอดันถูกพ่อพยายามเข้ามาทำแบบเดียวกันกับพี่สาวและสิ่งนี้ก็เป็นเรื่องหวานปากของอัลเบิร์ตขึ้นมาทันทีเพราะเหมือนเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวอย่างที่เขาก็วางมาดเคร่งขรึมให้เนตตี้ต้องคอยช่วยพี่สาวทำงานไม่ต่างกันและความสดใสของเซลลี่ก็ได้กลับมาอีกครั้งเมื่อมีน้องสาวที่แสนร่าเริงกล้าหาญและแสนดีมาอยู่เป็นเพื่อนรู้ใจแต่แล้วในดึกคืนหนึ่งอัลเบิร์ตก็ได้พยายามเข้าไปในห้องนอนของเนตตี้แต่หญิงสาวก็ได้ต่อสู้กับเขาจนเธอหนีหลุดออกมานอกบ้านได้แต่ก็ไม่วายอัลเบิร์ตที่หัวร้อนก็ได้หยิบลูกซองมายิงข่มขู่ขับไล่เนตตี้แล้วห้ามเซลลี่ช่วยเหลือน้องสาวของเธออย่างที่เนตตี้ก็ได้หันมาพูดสัญญากับพี่สาวว่าเธอจะเขียนจดหมายติดต่อกลับมาให้ได้ในทุกๆวันก่อนที่เสียงของอัลเบิร์ตจะหยุดทุกอย่างเอาไว้ทำให้เนตตี้ต้องเร่งหนีจากไปท่ามกลางสายฝนที่โหมกระหน่ำในยามค่ำคืนและมันก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เซลลี่ได้เห็นน้องสาวของตัวเองถึงแม้จะทรมานใจมากแค่ไหนแต่ด้วยความกลัวก็ทำให้เธอไม่สามารถทำอะไรได้8 ปีต่อมาเซลลี่ยังคงอาศัยอยู่ในบ้านของอัลเบิร์ตเป็นเมียยามจำเป็นและทำงานทุกอย่างตามที่เขาสั่งโดยที่เธอก็มีความหวังเพียงหนึ่งเดียวคือจดหมายจากน้องสาวสักหนึ่งฉบับเพื่อที่จะได้รู้ชะตากรรมของเธอหลังจากวันนั้นแต่ถึงอย่างไรอัลเบิร์ตก็เป็นคนคอยคุมทุกอย่างและไม่เคยให้เซลลี่ยุ่งกับจดหมายเขาเลยสักครั้งระหว่างนั้นฮาโปลูกชายคนโตของอัลเบิร์ตก็ได้พบรักกับโซเฟียสาวปากแจ๋วที่ก็เข้ามาเปิดตัวให้อัลเบิร์ตได้รับรู้ว่าในตอนนี้เธอกำลังตั้งท้องอยู่กับฮาโปแต่อัลเบิร์ตที่รับไม่ได้ก็พยายามกล่าวไล่ไม่ให้พวกเขาได้ลงเอยกันเพราะดูเหมือนฮาโปจะเป็นชายที่ยอมอ่อนข้อให้กับผู้หญิงแต่ไม่ว่าจะพูดอย่างไรโซเฟียกับฮาโปก็ยืนหยัดที่พวกเขาจะต้องแต่งงานกันอัลเบิร์ตจึงได้ยื่นคำขาดที่จะไม่ให้ลูกมาเหยียบที่ดินของเขาหากยังคิดจะตัดสินใจแบบนั้นอยู่ซึ่งโซเฟียก็ไม่ได้ติดใจมีหนำซ้ำยังตอบกลับด้วยคำพูดเจ็บแสบพร้อมขอตัวจากไปด้วยท่าทางสะใจส่งผลให้เพียงไม่นานฮาโปก็เลือกที่จะใช้ที่ดินกลางหนองน้ำมรดกจากคุณปู่ยกให้เขาสร้างเรือนหอในฝันขึ้นมาท่ามกลางความไม่พอใจของอัลเบิร์ตที่ก็ได้เข้ามาโวยวายอย่างหนักแต่ฮาโปก็ได้อ้างบอกว่าเขาไม่ได้สร้างบ้านบนที่ดินของพ่อแต่อย่างใด และนี่ก็เป็นบ้านน้อยแสนอบอุ่นของฮาโปกับโซเฟียที่หลังจากนั้นทั้งสองก็มีทายาทตัวน้อยร่วมกันซึ่งความรักของพวกเขาก็หอมหวานราวกับเทพนิยายจนเซลลี่ที่ได้เห็นก็แอบอดคิดอิจฉาในโชคชะตาของทั้งสองไม่ได้และด้วยความเป็นแม่เลี้ยงที่แสนดีของฮาโปเธอก็มักจะคอยเข้ามาพูดคุยและนำผ้าที่ตัดเย็บเองมาฝากหลานอยู่เสมอจนสิ่งนี้ก็ทำให้เซลลี่ได้กลายเป็นแม่ทูนหัวของโซเฟียไปโดยปริยายแต่แล้วชีวิตคู่ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเพราะฮาโปที่ได้ทะเลาะกับโซเฟียก็ถูกเธอลงไม้ลงมือจนต้องหนีมาอยู่บ้านพ่อขณะที่เซลลี่ก็ได้เข้ามาพูดคุยด้วยความเป็นห่วงและเผลอพูดลอยๆขึ้นมาว่าทำไมฮาโปถึงไม่รู้จักปกป้องตัวเองเสียบ้างทำให้เพียงไม่นานโซเฟียก็ถูกเปิดกลับจนเธอต้องเร่งเข้ามาตำหนิเซลลี่ที่ได้ไปแนะนำให้ฮาโปเริ่มใช้กำลังโต้ตอบเธอแต่โซเฟียที่ไม่ได้ตั้งใจให้เหตุการณ์เป็นเช่นนี้จึงได้พูดแก้ต่างว่าเธอเคยแอบรู้สึกอิจฉาความรักของทั้งสองทำให้พลั้งปากพูดกับฮาโปไปก็เท่านั้นและมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้โซเฟียไม่ได้ติดใจในความซื่อของเซลลี่แต่การที่เธอถูกชายคนรักใช้กำลังก็เป็นเรื่องที่รับไม่ได้ทำให้สุดท้ายโซเฟียก็ได้หย่าขาดกับฮาโปพร้อมพาลูกน้อยจากไปในที่สุดและนี่ก็เป็นตัวอย่างของหญิงสาวที่ไม่ยินยอมให้ชายคนใดก็ตามเข้ามาย่ำยีเธอได้ผิดกับเซลลี่ที่แม้แต่คำพูดปฏิเสธเพียงเล็กน้อยเธอก็ยังไม่กล้าพอที่จะลองเสี่ยงเลยสักครั้งแต่แล้ววันหนึ่งเหล่าชายแท้ในเมืองก็ต่างพากันแตกตื่นถึงการกลับมาของชุกเอเวอรี่สาวนักร้องแจ๊สอิสระผู้ร่ำรวยและมีชื่อเสียงโด่งดังซึ่งเธอก็เป็นลูกสาวของคุณพ่อบาทหลวงที่นี่แต่ชุกที่รักแสงสีมากกว่าการเป็นชีก็ทำให้เธอมีปัญหากับครอบครัวก่อนจะได้ออกจากเมืองไปเพื่อไปทำตามความฝันของตัวเองจนได้ดีกลับมาและสิ่งนี้ก็ทำให้ได้เห็นว่าชูเลือกที่จะกลับมาพักในช่วงวันหยุดที่บ้านไร่ของอัลเบิร์ตเพราะพวกเขาเคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อนแถมยังมีความสัมพันธ์ที่แปลกๆต่อกันจากการที่ก่อนหน้านี้อัลเบิร์ตได้ตกหลุมรักชุกอย่างหัวปักหัวปำไม่แพ้ชายทุกคนที่ได้เห็นเสน่ห์ของเธอและเมื่อทั้งสองได้พบเจอกันอีกครั้งอัลเบิร์ตก็แสดงท่าทางพลีกายถวายตัวรับใช้ราวกับสัตว์เลี้ยงแสนเชื่องก็ไม่ปานอย่างที่เซลลี่ก็ไม่เคยเห็นท่าทางนี้ของเขามาก่อนแต่ถึงอย่างไรเธอก็รู้ดีว่าอัลเบิร์ตแอบชอบชุกมากแค่ไหนเพราะตลอดหลายปีที่พวกเขาได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอัลเบิร์ตมักพูดคุยชื่นชมรูปของชุกบนหัวนอนและยังคอยติดตามผลงานฟังเพลงจากแผ่นเสียงของเธออยู่ตลอดเวลาอีกด้วยซึ่งด้วยความมั่นใจเป็นกันเองและเห็นอกเห็นใจของชูก็ทำให้เพียงไม่นานเซลลี่ก็ถูกตกไปด้วยเพราะชูได้เปลี่ยนโลกอันหม่นหมองสีขาวดำของเซลลี่ที่มีมาเนิ่นนานให้กลายมามีสีสันมากขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ระหว่างนั้นฮาโปก็ได้เปลี่ยนอดีตเรือนหอที่แสนขื่นขมของเขาให้กลายเป็นบาร์ริมบึงบรรยากาศรื่นรมย์ก่อนที่จะได้เอ่ยชวนขอให้ชูมาเป็นแขกพิเศษโชว์การแสดงเปิดร้านใหม่ให้กับเขาซึ่งชูก็ไม่ได้ติดขัดอะไรแถมฮาโปก็ได้แสดงให้เห็นว่าในตอนนี้เขามีแมรี่หวานใจคนใหม่มาแทนโซเฟียไปแล้วอีกด้วยและเมื่อค่ำคืนของวันเปิดร้านมาถึงชูก็ได้เซอร์ไพรส์เซลลี่โดยการมอบชุดวิบวับแสนสวยให้กับเธอได้ใส่อย่างที่เซลลี่ก็ไม่เคยได้รับสิ่งนี้จากใครมาก่อนซึ่งมันก็ได้แปลงโฉมให้สาวแม่บ้านผู้อาภัพได้กลายเป็นสาวไฮโซมีภูมิฐานขึ้นมาทันที ท่ามกลางสายตาชวนตกตะลึงของอัลเบิร์ตที่ก็พูดอะไรไม่ออกและแทบจำเธอไม่ได้เสียด้วยซ้ำแต่ถึงอย่างไรเขาก็ยังจดจ่ออยู่ที่ชูกหญิงสาวในดวงใจเพียงคนเดียวที่สามารถเปลี่ยนราชสีห์ให้เป็นแมวน้อยที่แสนเชื่องได้ซึ่งในค่ำคืนนั้นชูก็เปิดตัวอย่างอลังการและพาเอาเหล่าแขกในงานต่างก็สนุกสุดเหวี่ยงไปด้วยกันแต่แล้วบรรยากาศนี้ก็ต้องหยุดลงเมื่อโซเฟียอดีตคนรักของฮาโปได้มาร่วมฉลองงานนี้พร้อมกับสามีคนใหม่อย่างที่พวกเขาเองก็มีลูกด้วยกันเพิ่มมาอีกหนึ่งคนและถึงแม้ท่าทางจะดูไม่ติดใจอะไรกันอีกต่อไปแล้วโซเฟียกับฮาโปก็ยังประชดประชันคอยบัฟความรักใหม่ของพวกเขาอย่างเสียมารยาทซึ่งก็ทำให้เห็นว่าพวกเขายังแคร์กันอยู่ไม่น้อยจากนั้นฮาโปที่อยากสงบศึกก็ได้ชักชวนให้อดีตภรรยาไปเต้นรำด้วยกันท่ามกลางความหึงหวงของแมรี่แฟนสาวคนใหม่ที่ก็มีเซนส์สังเกตเห็นสายตาของฮาโปทำให้เธอไม่รอช้าที่จะเข้าไปแยกทั้งสองออกจากกันและสิ่งนี้ก็ได้ไปกระตุกต่อมความโกรธของโซเฟียขึ้นมาทันทีและเพียงไม่นานความชุลมุนวุ่นวายก็เริ่มเกิดขึ้นไปทั่วทั้งร้านเพราะไม่ใช่แค่เพียงโซเฟียกับแมรี่จะทะเลาะกันแต่เหล่าคนเมาก็พากันปาข้าวของร่วมศึกนี้ไปด้วยทำให้ชุกที่เห็นท่าไม่ดีจึงได้ดึงตัวของเซลลี่จากออกมาก่อนจะไปนั่งรถเล่นชมวิวในเมืองด้วยกันอย่างสนุกสนานซึ่งชูก็ได้ทิ้งท้ายบอกว่าเธอจะพาเซลลี่ไปเปิดโลกส่งท้ายด้วยกันเพราะในวันพรุ่งนี้เธอก็จำเป็นจะต้องกลับแล้วและมันก็เป็นคำพูดที่ทำให้เซลลี่รู้สึกใจหายขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกจากนั้นเซลลี่ก็ได้อ้อนวอนขอให้เพื่อนสาวอยู่ที่นี่ต่อเพราะตลอดช่วงเวลาที่ชุกอยู่อัลเบิร์ตก็ทำร้ายเธอน้อยลงอย่างที่ชูก็เพิ่งรับรู้และได้หันไปปลุกพลังเพื่อนสาวขอให้เซลลี่ต้องรู้จักยืนหยัดสู้กับเขาดูบ้างจากนั้นชูก็ได้พาเซลลี่มาดูหนังที่มันก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับนักบินท่องโลกอย่างที่ก็ได้เปิดโลกให้กับสาวอาภัพเป็นครั้งแรกซึ่งเซลลี่ก็ตื่นตาตื่นใจกับสิ่งที่ได้เห็นเป็นอย่างมากก่อนที่จะได้จินตนาการว่าถ้าหากตัวเองได้เป็นอิสระเหมือนกับนักบินในหนังมันก็คงจะรู้สึกดีอยู่ไม่น้อยและแล้วเมื่อถึงเช้าของวันถัดมาชุกที่ได้รับจดหมายแทนอัลเบิร์ตเพราะเขาน่าจะน็อกอยู่ที่ร้านของลูกชายเมื่อคืนก็ได้เร่งวิ่งขึ้นมาปลุกเซลลี่ด้วยความตื่นเต้นเพราะหนึ่งในนั้นมีจดหมายของเนตตี้ส่งมาด้วยซึ่งชูก็เคยรับรู้เรื่องนี้จากการเล่าบอกของเซลลี่มาก่อนทำให้เซลลี่ต้องตั้งสติกลั้นน้ำตาเอาไว้เพราะสิ่งนี้ก็หมายความว่าน้องสาวของตัวเองยังมีชีวิตอยู่โดยที่เนื้อหาในจดหมายก็ได้เล่าบอกว่าถ้าหากเซลลี่ได้อ่านมันแสดงว่าอัลเบิร์ตไม่ได้ซ่อนจดหมายของเธออีกเพราะเนตตี้รู้ดีว่าถ้าหากพี่ได้รับจดหมายแล้วคงตอบกลับตั้งแต่ฉบับแรกที่เธอเขียนส่งไปให้และเมื่อชุกได้รับรู้เช่นนี้ไปพร้อมกับเซลลี่เธอจึงเร่งดึงตัวของเพื่อนสาวไปค้นกล่องเก็บของในตู้ของอัลเบิร์ตและก็ทำให้เห็นจดหมายของเนตตี้ที่ซ่อนอยู่ในนั้นมากมายท่ามกลางความดีใจของเซลลี่ที่ก็เริ่มไล่อ่านมันไปเรื่อยๆจนเธอได้ปะติดปะต่อเรื่องราวในตอนนี้เนตตี้ได้ย้ายไปเผยแพร่ศาสนาที่แอฟริกาซึ่งขณะที่เธออยู่บนเรือลำใหญ่ก็มีคนนำเด็กน้อย2คนมาให้กับคุณพ่อบาทหลวงเพื่อส่งให้เขาดูแลต่อจากการที่พ่อแม่ของเด็กทั้งสองไม่สามารถเลี้ยงดูพวกเขาได้ไหวอีกต่อไป และมันก็เป็นเรื่องน่าบังเอิญที่พระเจ้าได้ส่งโอลิเวียกับอดัมกลับคืนสู่น้าแท้ๆของพวกเขาอีกครั้งทำให้ในตอนนี้ลูกทั้งสองของเซลลี่ก็ยังคงมีชีวิตอยู่กับเนตตี้ที่แอฟริกา มันเป็นข่าวดีที่สุดเท่าที่เซลลี่จะมีความสุขได้ และความหวังในการอยากเปลี่ยนชีวิตใหม่ เพื่อรอคอยใครสักคนก็ได้กลับมาอีกครั้ง และหลังจากที่ชุกได้กลับไปอัลเบิร์ตก็เปลี่ยนร่างมาเป็นคนเดิมที่ทำร้ายทั้งจิตใจและร่างกายของเซลลี่ อย่างที่หญิงสาวก็เริ่มเก็บคำพูดของชูกมาคิดแบบจริงจังแล้วด้วยเหมือนกันวันหนึ่งโซเฟียได้พาครอบครัวใหม่ขับรถมารับเซลลี่ไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาในเมืองด้วยกัน จากการที่เธอรู้ดีว่าเซลลี่ต้องเผชิญอะไรต่อมีอะไร แถมยังต้องคอยอยู่ในบ้านอันอับเฉาเต็มไปด้วยอำนาจมืดของเหล่าชายเป็นใหญ่ ที่เธอเองก็เห็นแม่ทูนหัวอยู่ในสภาพแบบนี้ต่อไปไม่ได้ ซึ่งในตอนแรกเซลลี่ก็ได้ปฏิเสธด้วยความกลัวว่าอัลเบิร์ตจะจับได้ แต่โซเฟียก็ได้โน้มน้าวให้เซลลี่ได้ทำอะไรเพื่อตัวเองดูบ้างแทนที่จะทำเพื่อคนอื่น จนสุดท้ายก็ต้องยอมทำตามคำขอนี้ไปแต่โดยดีแต่แล้วระหว่างทางที่กำลังแวะซื้อไอศครีมให้กับลูกๆอยู่นั้น โซเฟียก็ถูกหญิงผิวขาวภรรยานายกเทศมนตรีที่ก็นั่งอยู่บนรถอีกคันตะโกนทาบทามเชิงบังคับให้โซเฟียมาเป็นแม่บ้านทำงานให้กับเธอ เพราะด้วยท่าทางสะอาดสะอ้านที่ดูแลลูกๆเป็นอย่างดี ก็ทำให้โซเฟียถูกสเปคเธอเข้าอย่างจัง แต่โซเฟียก็ได้กล่าวปฏิเสธยังไม่สนใจ จนผู้หญิงคนนั้นเริ่มถามถี่ขึ้นและไม่หยุดโวยวายทำให้โซเฟียที่หงุดหงิดก็ได้ตะโกนตอบกลับด้วยคำหยาบคาย และมันก็เป็นชนวนที่ทำให้สามีของเธอหรือท่านนายกเทศมนตรีที่อยู่บริเวณนั้นเข้าพอดี ได้เดินเข้ามาแสดงตัวชี้หน้าตำหนิถึงพฤติกรรมของโซเฟีย ก่อนที่เขาจะตบสั่งสอนเธอไปหนึ่งที แต่ด้วยความเป็นสาวไม่ยอมคนมาตั้งแต่แรก โซเฟียก็ไม่รอช้าที่จะสวนกลับด้วยเหมือนกันซึ่งมันก็เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิต เพราะด้วยยุคสมัยของการเหยียดสีผิว บวกกับในตอนนี้อยู่ในย่านของกลุ่มคนขาว ทำให้โซเฟียเสียเปรียบทุกอย่าง มิหนำซ้ำยังถูกเหล่าตำรวจผิวขาวเข้ามารุม ท่ามกลางสายตาของลูกๆกับสามีและเซลลี่ ที่ก็ไม่สามารถเข้าไปห้ามกับสิ่งนี้ได้ด้วยเช่นกัน หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ โซเฟียได้ถูกตัดสินให้จำคุกเป็นเวลา 6 ปี มีหนำซ้ำยังถูกซ้อมสั่งสอนเกือบทุกวัน จนสาวปากแจ๋วที่เคยห้าวหาญได้กลายเป็นคนเก็บตัวไม่กล้าพูดกับใคร แต่ถึงอย่างไรเซลลี่ก็ยังคอยไปเยี่ยมพูดคุยเป็นห่วงเป็นใยในทุกอาทิตย์ทำให้รู้ว่าในตอนนี้สามีของโซเฟียได้แยกทางจากไปแล้ว ส่วนลูกทั้งสองของเธอฮาโปกับแมรี่ก็ยังคงคอยช่วยดูแลอยู่ และเมื่อถึงเวลาได้ออกจากคุก เซลลี่ก็ได้ถักเสื้อไหมพรมมาให้กับโซเฟียเพื่อเป็นของขวัญต้อนรับชีวิตใหม่ ขณะที่ภรรยาของนายกเทศมนตรีตัวต้นเรื่องก็ได้เข้ามาแสดงตนประกาศพูดเชิงมัดมือชกถึงการที่ต่อจากนี้เธอจะเป็นคนดูแลและให้โซเฟียมาตั้งหลักทำงานอยู่ที่บ้านของเธอไปก่อนทำให้หญิงสาวที่ถูกพรากความห้าวหาญออกไปจนหมดสิ้นก็ต้องยอมขึ้นรถคุณนายคนใหม่ไปโดยปริยายไม่นานอัลเบิร์ตก็จับได้ว่าเซลลี่ได้แอบเขียนจดหมายติดต่อกับเนตตี้ทำให้เขาได้สั่งสอนเธอด้วยความไม่พอใจ พร้อมกับใช้ให้เซลลี่มาโกนหนวดให้เพื่อรอต้อนรับชูกที่ก็กำลังจะกลับมาร่วมดินเนอร์ในวันอีสเตอร์และด้วยโอกาสนี้มันก็ทำให้เซลลี่ที่คับแค้นใจก็เกือบจะใช้มีดโกนในมือจัดการกับอัลเบิร์ตให้รู้แล้วรู้รอดไปซะแต่แล้วเสียงบีบแตรรถของชูก็ได้ดังขัดจังหวะช่วยชีวิตเขาเอาไว้ก่อนที่จะได้เผยให้เห็นว่าในตอนนี้ชูกได้แต่งงานกับหนุ่มเศรษฐีหน้าตาดีไปเสียแล้วท่ามกลางสายตาชวนสับสนของอัลเบิร์ตที่ก็ทั้งอึ้งกับสิ่งที่เซลลี่กำลังจะทำอะไรบางอย่างกับเขาแถมก็ยังถูกหักอกจากชูกเขาอย่างจังและเมื่อถึงช่วงทานอาหารชูก็ได้ประกาศบอกกับทุกคนว่าเธอจำเป็นจะต้องกลับภายในเย็นวันนี้เพราะพรุ่งนี้สามีของเธอมีงานต่อและก็คิดว่าจะพาเซลลี่ไปเที่ยวที่บ้านด้วยกันซึ่งมันก็เป็นคำพูดที่ทำให้อัลเบิร์ตได้กล่าวปฏิเสธแทนไปในทันทีแต่แล้วด้วยความเบื่อหน่ายบางอย่างก็ทำให้เซลลี่เลือกที่จะก่อกบฏเป็นครั้งแรกด้วยคำพูดที่บอกกับเขาว่ามันถึงเวลาแล้วที่เธอจะได้เป็นอิสระเสียทีเพราะก่อนหน้านี้อัลเบิร์ตก็ได้พรากน้องสาวไปจากเธอมีหนำซ้ำยังซ่อนจดหมายมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาทั้งๆที่เขาก็รู้ว่าเนตตี้เป็นเพียงคนเดียวที่เธอรักขณะที่บรรยากาศก็ดูเหมือนจะเริ่มหม่นหมองลงฮาโปจึงได้พยายามพูดเปลี่ยนสถานการณ์แต่เซลลี่ก็ได้ห้ามเอาไว้ก่อนที่จะได้พูดต่อไปอีกว่าพ่อของเธอทำให้ฉันเหมือนตกนรกบนดินและเขาเองก็ไม่มีอะไรนอกจากกระสอบเก็บอึม้าที่ตายไปแล้วก็เท่านั้นและมันก็เป็นคำพูดชวนอึ้งที่ก็ไม่มีใครเคยได้ยินจากปากของเซลลี่ผู้แสนดีก่อนที่จะตามมาด้วยเสียงหัวเราะของโซเฟียที่ก็รู้สึกสะใจขึ้นมาแบบแปลกๆแถมมันก็ยังเป็นคำพูดที่ทำให้เธอหายจากอาการซึมเศร้าไปอย่างปลิดทิ้งจากนั้นโซเฟียก็ได้เล่าบอกว่าตลอดเวลาที่เธออยู่ในคุกเซลลี่คือแสงสว่างเดียวที่ทำให้เธอรู้ว่าพระเจ้ามีอยู่จริงจังหวะเดียวกันอัลเบิร์ตก็ได้เริ่มดึงแขนของเซลลี่เพื่อที่จะพยายามข่มขู่เธอเหมือนอย่างทุกครั้งเพราะเขาจะไม่มีวันให้เธอทิ้งเขาไปไหนแน่นอนแต่เซลลี่ที่สุดจะทนก็ได้พุ่งตัวเข้าไปหาเขาพร้อมกับมีดโกนที่เธอได้ซ่อนเอาไว้จนทุกคนต้องวิ่งเข้ามาช่วยห้ามท่ามกลางสายตาตกตะลึงของอัลเบิร์ตที่ก็ไม่คิดว่าเซลลี่จะกล้าทำสิ่งนี้กับเขาทำให้สุดท้ายชูก็ได้พาทุกคนแยกวงเซลลี่จึงเร่งเก็บข้าวของขึ้นรถไปด้วยขณะที่แมรี่แฟนสาวของฮาโปก็ได้พูดถอดใจขอตัดขาดกับเขาเพราะไม่ว่าจะยังไงฮาโปกับโซเฟียก็ยังคงรักกันทำให้เธอได้เลือกที่จะไปกับชุกด้วยอีกคนซึ่งอัลเบิร์ตก็ยังไม่วายที่จะเข้ามาตะโกนด้วยคำพูดดูถูกมากมายเพื่อหวังบั่นทอนให้เซลลี่ได้เข้าใจว่าถ้าหากเธอไม่มีเขาก็ไม่สามารถไปทำมาหากินอะไรได้หรอกจากนั้นเซลลี่ก็ได้มองหน้าชายที่ไม่เคยทำดีกับเธอเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้จักกันพร้อมกับชี้หน้าสาปส่งขอให้ทุกอย่างที่เขามีต้องพังทลายจนกว่าจะรู้สึกสำนึกผิดในสิ่งที่ทำเอาไว้กับเธอก่อนที่จะได้นั่งรถจากไปด้วยสีหน้าแห่งชัยชนะที่ตัวเองก็ได้เป็นอิสระแล้วจริงๆไม่นานพวกเขาก็ได้มาถึงคฤหาสน์ของชูกและเริ่มต้นใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขซึ่งเรื่องราวของเซลลี่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้ชูกได้แต่งเพลงต่างๆมากมายในทางฝั่งของอัลเบิร์ตก็ได้เริ่มเห็นผลกรรมที่ตัวเองได้ทำเอาไว้เพราะในตอนนี้พืชไร่ของเขาเริ่มเน่าตายด้วยสาเหตุแมลงต่างถิ่นที่เข้ามาบุกรุกยังไม่มีที่มาที่ไปจนทำให้อัลเบิร์ตจำเป็นต้องเผาไร่ของตัวเองทิ้งท่ามกลางเสียงซุบซิบนินทาของชาวบ้านที่ก็ได้เล่าบอกต่อๆกันถึงเรื่องที่ดินต้องสาปของอัลเบิร์ตทำให้เพียงไม่นานเขาก็ได้กลายเป็นชายแก่ขี้เมาจอมวีนที่ก็ไม่มีใครต้องการอีกต่อไป จนเวลาล่วงเลยผ่านไป 3 ปี เซลลี่ได้รับโทรศัพท์จากลูกน้องเก่าที่บ้าน แจ้งบอกว่าในตอนนี้อัลฟองโซพ่อของเธอได้เสียชีวิตลงแล้วทำให้เซลลี่ได้ไปร่วมงานศพพ่อด้วยสีหน้าเรียบเฉย เพราะเขาก็เป็นอีกคนที่ทำให้เธอเหมือนตกนรกไม่ต่างจากอัลเบิร์ตมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งหลังจากนั้นเซลลี่ก็ถูกเชิญให้กลับไปที่บ้านเก่า ร้านขายของชำที่ก็ยังเต็มไปด้วยสมบัติมากมาย ขณะที่คนดูแลก็ได้เข้ามาแจ้งบอกว่าที่นี่จะต้องตกเป็นของเซลลี่กับเนตตี้ต่อจากอัลฟองโซ อย่างที่มันก็เป็นคำพูดที่ทำให้เธอต้องประหลาดใจ เพราะไม่คิดว่าพ่อที่โหดร้ายขนาดนั้น จะเขียนพินัยกรรมทิ้งไว้ให้กับลูกสาวได้ ซึ่งคนดูแลก็ได้พูดต่อขยายความไปอีกว่า ความจริงสถานที่แห่งนี้เป็นของเซลลี่มาตั้งแต่ไหนแต่ไร จากการที่เธอได้ไปค้นพินัยกรรมที่อยู่ในห้องของอัลฟองโซ และได้พบว่าแท้จริงแล้ว เขาไม่ใช่พ่อของเซลลี่ ซึ่งร้านนี้ก็เป็นของพ่อแท้ๆที่ก็ได้ยกสมบัติให้กับลูกสาว ก่อนที่เขาจะได้เสียชีวิตลงทำให้แม่ได้แต่งงานใหม่กับอัลฟองโซ ชายเพียงคนเดียวที่เซลลี่คิดว่าเขาเป็นพ่อมาโดยตลอด ซึ่งหลังจากที่แม่ได้จากไปอีกคน อัลฟองโซที่รู้ดีว่าตัวเองจะไม่ได้อะไร จึงเข้ามาสวมรอยเป็นเจ้าของทรัพย์สินทุกอย่างของลูกเลี้ยง พร้อมกับสร้างสถานการณ์ให้เด็กสาวอยู่ที่นี่ไม่ได้ อย่างที่เซลลี่ก็ต้องอึ้งกับสิ่งที่ได้ยิน ก่อนจะได้ตะโกนพูดออกมา ว่าแท้จริงแล้วตัวเองมีพ่อแม่ที่รักเธอมากๆท่ามกลางรอยน้ำตาที่ทั้งดีใจและเจ็บใจในเวลาเดียวกัน จากนั้นเซลลี่ก็ไม่รอช้าที่จะได้ขึ้นไปที่ห้องนอนของตัวเอง สถานที่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความทรงจำในวัยเด็ก ที่เธอมีให้กับแม่และน้องสาวอันเป็นที่รัก เซลลี่มองกระจกประหนึ่งพูดกับแม่ ว่าเธอควรจะทำอย่างไรต่อไปดี ก่อนที่ภาพในหัวจะย้ำบอกถึงการเย็บผ้าที่แม่เคยสอนเซลลี่มาตั้งแต่เด็ก และสิ่งนี้ก็ทำให้เซลลี่ได้หัวเราะออกมา เพราะเธอรู้แล้วว่าจะต้องทำอย่างไร และเพียงไม่นานเซลลี่ก็ได้แปลเปลี่ยนร้านขายของเก่าข้ามคลือให้กลายเป็นร้านขายกางเกงแฟนซีที่แสนทันสมัย จากการช่วยเหลือของเหล่าเพื่อนๆที่ก็รักเธอทุกคน ซึ่งมันก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จนทำให้เซลลี่ตั้งตัวได้ และกลายเป็นเศรษฐีนีภายในเวลาไม่นาน ทางฝั่งของอัลเบิร์ตที่ตกอับและไม่เหลือใคร ก็ได้กลายเป็นชายแก่ขี้เมาน่าสังเวชเขาแทบจะไม่เหลือตัวตนของความโอหังในตัวเอง ก่อนจะได้เมาหัวทิ่มกลางสายฝน ร้องไห้สำนึกผิดและสาบานต่อฟ้าดิน ว่าตัวเองจะกลับไปทำสิ่งที่ถูกต้องให้กับเซลลี่ อย่างที่เขาก็จนหนทางสุดๆแล้วด้วยเหมือนกัน เช้าวันถัดมาอัลเบิร์ตที่เผลอหลับไปกลางไร่ ก็ต้องสะดุ้งตัวตื่นจากเสียงเรียกปลุกของบุรุษไปรษณีย์ที่ก็ได้มาส่งจดหมายของเนตตี้ โดยที่มันก็มีเนื้อหาขอความช่วยเหลือ เพื่อให้ใครก็ได้ที่อยู่ที่นั่น ช่วยยืนยันตัวตนของเธอและเด็กๆ ให้สามารถกลับประเทศได้ เพราะในตอนนี้พวกเขากำลังเผชิญปัญหาผู้ลี้ภัยสงครามอังกฤษยึดตะวันออกทำให้อัลเบิร์ตที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง จึงได้เข้าไปประสานงานเดินเรื่องให้กับเนตตี้ ถึงต่อให้จะต้องใช้เวลา และต้องเสียเงินมากมาย อัลเบิร์ตก็ได้ยอมที่จะขายที่ดินบางส่วนของตัวเอง เพื่อทำทุกอย่างให้ถูกต้องไปในที่สุด ซึ่งระหว่างรอส่งเรื่องต่างๆ อัลเบิร์ตก็ได้มีโอกาสแวะไปยังร้านกางเกงของเซลลี่ เพื่อนำของใช้ต่างๆของเธอมาคืน ด้วยท่าทางสงบเสงี่ยม อย่างที่เธอก็ไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไรกับเขา ก่อนที่อัลเบิร์ตจะได้ชื่นชมความสำเร็จของเธอ และกล่าวขอโทษถึงสิ่งที่เขาได้เคยดูถูกเอาไว้มากมาย ขณะที่เซลลี่ก็เร่งเร้าขอให้อัลเบิร์ตได้ทำอะไรสักอย่าง เพราะเธอกำลังจะปิดร้านแล้ว อัลเบิร์ตจึงได้เลือกซื้อกางเกงวิบวับดิสโก้ตัวหนึ่ง ที่มันก็ขายไม่ออกลดราคาอยู่หน้าร้าน อย่างที่เซลลี่ก็โชว์ให้เขาดูเพื่อความแน่ใจอีกครั้ง อัลเบิร์ตจึงได้ยืนยันด้วยคำพูดที่ว่า บางทีเราก็ต้องมอบเสียงหัวเราะให้กับคนอื่นเสียบ้าง ถึงแม้จะต้องเป็นตัวตลกก็ตาม และด้วยความมีเมตตาเห็นใจของเซลลี่ ก็ทำให้สุดท้ายเธอก็ได้ให้อภัยอัลเบิร์ตและยอมเป็นเพื่อนที่ดีกับเขาไปในที่สุด หลังจากนั้นไม่นาน เซลลี่ก็ได้ส่งการ์ดเชิญเพื่อนทุกคน ให้มาร่วมดินเนอร์ในวันอีสเตอร์ที่จัดขึ้นใต้ต้นไม้ใหญ่ และมันก็ได้เรียกให้ทุกคนที่รักเซลลี่ได้มารวมตัวกันมากมาย อย่างที่เธอเองก็ไม่คาดคิดมาก่อน รวมไปถึงอัลเบิร์ตที่ก็ได้ใช้โอกาสนี้ ใส่กางเกงดิสโก้มาร่วมงานเพื่อสร้างสีสัน ซึ่งเขาก็ได้กลายเป็นความสุขของคนอื่น และได้เรียกเสียงหัวเราะให้กับทุกคนเป็นอย่างดี จากนั้นอัลเบิร์ตก็ได้ทำการเซอร์ไพรส์เซลลี่โดยการส่งรถคันหนึ่งมาจอดที่ด้านหลังของเธอ ก่อนที่เสียงร้องเพลงประจำตัวสมัยเด็กของเซลลี่จะดังขึ้น และมันก็เผยให้เห็นเนตตี้กับเหล่าลูกๆของเธอ ที่ในตอนนี้ลูกสาวก็ได้โตมีหลานเพิ่มมาอีก2คน มันเป็นภาพที่พวกเขารอคอยมาตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ก่อนจะได้สวมกอดกันทั้งน้ำตาด้วยความคิดถึงเป็นอย่างมาก จากนั้นเซลลี่ก็ได้เริ่มจับมือให้ทุกคนมาล้อมวงกัน พร้อมกับประกาศบอกว่าพวกเราคือครอบครัว และเริ่มร้องเพลงฉลองวันอีสเตอร์ไปด้วยกันอย่างมีความสุข ซึ่งถึงต่อให้ชีวิตที่ผ่านมาของเซลลี่จะยากเย็นพบเจอกับความลำบากมากมายแค่ไหน แต่สิ่งหนึ่งที่เธอไม่เคยหยุดทำคือการมีความหวังต่ออะไรสักอย่างที่รัก และพร้อมจะมอบสิ่งนั้นให้กับผู้คนมาเสมอ เหมือนอย่างที่แม่ได้เคยทำไว้ให้กับเธอนั่นเอง และหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆ คนไหนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุย หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ